GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก
สวัสดีพี่น้องเราชาวกูซูนะคะ คนที่ชื่นชอบรักเสี่ยวจ้านกับหวังอี้ป๋อจะเข้าครึ่งเดือนนะคะสำหรับเดือนสิงหาคมแล้วเดือนที่หวังอี้ป๋อนะคะ มีวันเกิดเข้าปีที่ ยี่สิบแปด แต่หวังอี้ป๋อแบบหน้าเด็กมากๆนะคะเหมือนอายุแบบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ประมาณนี้ หน้าไม่เปลี่ยนเลยแล้วบางคนที่ผิวดีมากจริงๆส่งความรักไปถึงทุกคนด้วยนะคะที่กำลังติดตามรับชมอยู่ค่ะทั้งเสี่ยวจ้านกับหวังอี้ป๋อหน้าเด็กตลอดกาลนะคะแบบ forever young ขอทุกคนได้มีความสุขมากๆนะคะ ขอพระเจ้าทรงอวยพรอย่างมากล้น วันนี้มาข่าวสั้นๆนะคะ มาแซวแบบแวะมาแซวนิดนึง แวะมาแซวจ้านเกอแล้วก็หวังอี้ป๋อก่อนอื่นเลย
ป๋อตี้จ้านเกอ รักเธอจนสิ้นแสง
จะไปที่เซี่ยงไฮ้ International Circuit หวังอี้ป๋อเนี่ยไปซ้อมอยู่ทั้งหมด สาม วันด้วยกัน ด้วยรถใหม่นะคะ สีน้ำเงินนี่แหละ ก็เป็นข่าวไปทั่วโลกเลยนะคะหวังอี้ป๋อเนี่ยไปซ้อมแข่งรถ พร้อมกับรถคันใหม่อะสีน้ำเงิน คือเหมือนกับฉลองวันคล้ายวันเกิดอายุ ยี่สิบแปด ปี ให้เราคิดถึงน้องงูเขียวใบไผ่ขึ้นมาเลย ทีมงานที่ไปด้วยแบบเยอะมากๆนะคะ Uno Racing Team ของทางฝั่ง วาย เอช นะคะ ก็ไปดูแลอยู่แล้ว คือหวังอี้ป๋อนี่กลับมาแล้วแหละ แล้วนางก็แบบอัพรูปภาพลง Instagram แล้วก็ไม่ว่าจะเป็น Uno Racing นะคะ หวังอี้ป๋อ Official เนี่ย อัพภาพที่สนาม แล้วมันก็มีภาพที่หวังอี้ป๋อถ่ายนะคะ ด้วยกล้องไลกา ยี่ห้อเดียวที่จ้านเก๋อใช้อยู่หลายๆคนก็โอ้ยลุ้นกันตัวโก่งเลยนะคะ แบบอยากจะให้เป็นกล้องที่แบบเป็นของจ้านเก๋อหรือเปล่า เป็นของขวัญวันเกิดไม่น่าอะไรอย่างงู้นอย่างนี้นะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบรักเสี่ยวจ้านกับหวังอี้ป๋อเนี่ยเราก็เป็นคนที่มีความเชื่อที่สูงมากๆ แล้วก็มองโลกแง่ดีนี่แหละ สิ่งที่เรามองไม่เห็นนะคะ พี่น้องไม่ใช่ว่ามันจะไม่เกิดขึ้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ มีความเชื่อต่อไป เรามาที่การอัปเดตของหวังอี้ป๋อในช่วงของวันนี้นะ พี่น้องดูหวังอี้ป๋ออัปเดต Instagram คือเป็นรูปรถแข่งนะคะ รถแข่งคันใหม่ของหวังอี้ป๋อที่แบบ paint เป็นสีน้ำเงิน จอดข้างสีชมพูนะคะ คนกำลังมีความรักกันแบบนี้แหละ ก็ต้องมีสีชมพูแบบอยู่ด้วย หวังอี้ป๋อไม่ได้เขียนอะไร ก็ใช้อีโมนะคะ แบบเป็นรูปรถแข่งนะคะ รถฟอร์มูล่านี่สามคันด้วยกัน เพียงแค่ สิบสาม นาทีนะพี่น้องดู คนคอมเมนต์นะคะ มากกว่า หนึ่งพัน คอมเมนต์นะแบบรวดเร็วมากๆ ตอนนี้ Instagram แบบ repost ได้แล้วนะคะ repost ไปมากกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด repost เพียงแค่ สิบ กว่านาทีอะคนกดไลค์ไปเกือบ สองหมื่น แล้วไปดูณเวลาปัจจุบันที่แบบอัดเสียงอยู่นี้นะคะ สิบแปดนาฬิกากับอีก ยี่สิบสี่ นาที ตอนนี้คนจอยนะคะในโพสต์ล่าสุดของหวังอี้ป๋อใน Instagram เนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่ เราจะไปดูพร้อมกันตอนนี้เลย ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Account นะคะ Instagram ของหวังอี้ป๋อแล้วค่ะ มีคน follower อยู่ สามล้านห้าแสนคนอัพ ไปดูโพสต์ล่าสุดกันนะคะพี่น้อง นี่แหละที่เราเห็นอยู่ แวมก็ไปเม้นแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ พี่น้อง คนคอมเมนต์แบบโหเยอะมากจริงๆ อัปเดตในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกากับอีก ยี่สิบหก นาทีนะคะ จำนวนกดไลค์ค่ะอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน like up จำนวนนะคะคนแบบคอมเมนต์อยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อยห้า คอมเมนต์จำนวน repost นะคะอยู่ที่ แปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า repost แล้วก็แชร์ไปอีกนะคะ ห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า แชร์ มันแบบที่สุดของที่สุดจริงๆหวังอี้ป๋อก็อัปเดต Instagram นะคะติดต่อกันเลย สองวันที่แล้วนะคะก็อัปเดตที่สนามเซี่ยงไฮ้ International Circuit นะคะเป็นรูปถ่ายที่ถ่ายร่วมกับนักแข่งแล้วก็ทีมงานนะคะ Uno Racing นอกจากนั้นก็มีภาพนะคะที่หวังอี้ป๋อนั้นถ่ายเอง คือครั้งนี้ไปเนี่ยเป็นตากล้องด้วยก็ลุ้นอยู่นะคะว่าเป็นกล้องของจ้านเกอไหมก็มีทีมงานมาดับฝันนะคะบอกว่าเป็นกล้องของอีกคนนึงอ่ะไม่ใช่กล้องของจ้านเกอแต่ยี่ห้อเดียวกันก็ดีใจแล้วหวังอี้ป๋อแบบถ่ายรูปตลอดเลยนะคะฝีมือการถ่ายภาพก็เยี่ยมมากๆอย่างที่เราเห็น แล้วขอบคุณการอัปเดตของหวังอี้ป๋อในช่วงของวันนี้ด้วยนะคะอัพมาทั้งหมด เก้า ภาพด้วยกันคือมีภาพที่หวังอี้ป๋อถ่ายเองด้วยเนี่ยอย่างรูปที่ทีมงานนะคะยืนหันหลังเนี่ยหวังอี้ป๋อเป็นคนถ่าย แล้วก็รูปรถต่างๆนะคะยอดเยี่ยมไปเลย ที่เป็น close up ใกล้ๆเนี่ยหวังอี้ป๋อถ่ายเอง สวยงามค่ะพี่น้องฝีมือเยี่ยมมากๆเลยไม่รู้ใครเป็นคนที่แบบ train หวังอี้ป๋อมานะ ในเรื่องของการถ่ายภาพ จะมีคนบางคนแหละที่เขาแบบถ่ายรูปเก่งๆอ่ะมีคนนึง <laughs> ไม่อยากจะบอกว่าเป็นใคร คนที่คุณก็รู้ว่าเป็นใคร คนคนนั้นแหละแซวหวังอี้ป๋อนิดนึงนะคะ ได้แซวก็มีความสุขแล้วแบบเรื่องราวของหวังอี้ป๋อนะคะ คนน้องที่สนามเซี่ยงไฮ้ International Circuit เรามาดูจ้านเกอนี่จ้านเกอมา โฆษณาในช่วงวันนี้ค่ะแบรนด์นาสกับแป้งนางฟ้า แบรนด์นาสมาค่ะ กล้องมาพร้อมจ้านเกอด้วย นี่ พี่น้องดูให้มันได้แบบนี้ กล้องมาพร้อมกับจ้านเกอกับโฆษณาที่มีความโรแมนติกอยู่ในตัว มีความหวานมากๆ เขาบอกว่าถ้ามีกลางวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยเซียวจ้านจะทำอะไร เซียวจ้านก็บอกว่าจะสัมผัสแสงแดดที่มันแบบมีความรู้สึกแตกต่าง แล้วก็จะบันทึกภาพดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ตกดินที่มันแบบเป็นสีชมพู นี่ จะเก็บเอาไว้ ดวงอาทิตย์ยังเป็นสีชมพูตอนนี้ พี่น้องคิดดู ดวงอาทิตย์เป็นสีชมพูได้ จริงๆดวงอาทิตย์ต้องเป็นสีอะไรคะ เป็นสีแดงเป็นอะไรแบบนี้ แต่ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าดวงอาทิตย์ช่วงแบบกำลังจะตกดินอะช่วงโรแมนติกอะมันก็จะกลายเป็นแบบสีชมพู จันก็เลยบอกว่าดวงอาทิตย์เป็นสีชมพู นี่ มาโฆษณาแป้งนะคะ มาพร้อมความโรแมนติกสำหรับแบรนด์นาส แล้วก็มีกล้องด้วย ใครกันนะจะเป็นคนที่โชคดี ได้นั่งดูดวงอาทิตย์สีชมพูจันเกอร์ วันนี้เราก็มาแซวแล้วสองพี่น้อง ก็ทำให้เราแซวอ่ะ ก็หวังอี้ป๋อก็ใช้กล้องนะยี่ห้อเดียวกับจันเกอร์จันเกอร์โฆษณามาล่าสุด แบรนด์ก็ ship กันตลอดนะ ส่งจันเกอร์แบบถือกล้องมาเลย ถ่ายกล้องมา ถือกล้องมาแบบนี้ เราก็รอจังหวะที่จะจะแซวอยู่แล้วว่า <laughs> เราก็จัด เราก็จัดไปเลย ไม่ได้หรอกเราต้องช่วยกัปตันพายไปเรื่อยๆลูกเรือของเราจะไม่หยุดนิ่ง อย่างช่วงที่แวมแบบงานยุ่งๆนะพี่ยุ้ยอะตอนที่จ้านเกอไปไลฟ์ กับแบรนด์นะคะ L'Oreal Pro จ้านเกอนี่ก็ ไปชี้รูปการ์ตูนที่หัวฟูๆอ่ะ พี่ยุ้ยก็ส่งรูปมาให้แวมบอกว่าน้องแวมเห็นหรือยังรูปนี้เห็นหรือยังเห็นหรือยัง แวมก็ดูแวมก็แบบแอบฮานะคะบ้านคู่นี่ไม่ได้นะพี่น้องอย่าเผลอนะเผลอไม่ได้จริงๆจับได้หมดเลยทันหมดเรื่องราวของการ ship เนี่ยยอมใจนะคะแม่จีนเรื่องราวของการเก็บรายละเอียดเนี่ยต้องยอมใจแต่ของแวมนี่คือถ้าแวมเห็นใจจะแบบบางวันเกิดบางอี้ป๋ออย่างเงี้ยบางอี้ป๋อเขียนชื่อจ้านเกินลงไปอย่างเงี้ยอย่างแวมเห็นแบบเนี้ย คือแวมก็จัดอืมนะนั่นแหละแต่ส่วนอื่นๆนะพี่น้องก็ช่วยกันดูนะคะช่วยกันดูคนที่ชื่นชอบรักเซียวจ้านกับหวังอี้ป๋อความคล้ายความเหมือนมันเป็นสิ่งที่เรามีความสุขมากๆก็เพราะว่าเรารักสองคนนั่นเองเรา support ทั้งคู่มาตั้งนานแล้วเนาะทั้งเซียวจ้านกับหวังอี้ป๋อมันเป็นความสุขของเราแล้วเราก็อยากจะให้เขาสองคนนะคะประสบความสำเร็จในทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าเขาสร้างความสุขให้กับพวกเราเราอยู่ที่หวังอี้ป๋อต่อนะคะเรื่องราวของการอัปเดตที่ Audi ในช่วงเมื่อวานนี้หวังอี้ป๋อตอนนี้มากับรถนะคะในฐานะที่หวังอี้ป๋อนั้นเป็น Elite Club Brand Ambassador ค่ะของรถยนต์ Audi Audi ก็บอกว่าในชีวิตก็มีสถานที่ที่ยังไงก็ต้องไปให้ได้ทุกการเดินทางข้างหน้านี่คือหนทางผู้ที่กล้าหาญเขาก็บอกว่าร่วมกับ Elite Club Brand Ambassador หวังอี้ป๋อในสัมผัสประสบการณ์ชีวิตที่มันแตกต่างและก้าวสู่จุดสูงสุดไปด้วยกันเท่มากๆเลยนะคะนอกจากนั้น Red Bull ก็มีอัปเดตด้วยช่วงเมื่อวานนี้หวังอี้ป๋อนะคะในฐานะของ Red Bull ที ซี พี Group Brand Chief Spokesperson ก็มากล่าวทักทายนะคะแบบสั้นๆค่ะจากเวทีสู่สนามแข่งหวังอี้ป๋อก็ถือว่าเป็น all rounder จริงๆนะพี่น้องเขาทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆแข่งรถอ่ะมันใช้ stand-in ไม่ได้นะพี่น้อง เราไปแข่งรถเราใช้แบบ stand-in แทนหวังอี้ป๋อแต่หวังอี้ป๋อไม่ได้ลงสนามอะไรแบบนี้มันไม่ใช่มันต้องลงไปแข่งจริงๆคือมันแสดงไม่ได้นะพี่น้องมันต้องใช้แบบตัวเราเองลงไปอยู่ในสนามจริงๆเราจะเห็นศักยภาพของหวังอี้ป๋อนะคะในส่วนของการเล่นกีฬาแล้วก็หลายๆสิ่งมีพรสวรรค์มากๆก็คือเป็นอะไรที่มันครบเครื่องจริงๆแหละ all rounder จากปอตี้เรามาที่จ้านเกอนะคะเราขอแสดงความดีใจกับเสี่ยวจ้านด้วยนะคะสำหรับซีรีส์เรื่องตำนานจ้างไห่ตอนนี้นะคะก็มีข่าวออกมาด้วยสำหรับเรื่องราวของการแบ่งทางการตลาดสำหรับการสตรีมมิ่งที่มีประสิทธิภาพแบบสูงมากเลยนะถึง สี่สิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือเป็นอะไรที่โดดเด่นมากๆสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะคะแล้วก็มีแบรนด์สินค้าเนี่ยแห่มาลงโฆษณาแบบมากกว่า หกสิบ แบรนด์แล้วก็ได้รับการตอบรับอย่างดีในตลาดต่างประเทศจนกลายเป็นซีรีส์จีนที่มีเรตติ้งสูงสุดตลอดกาลนะคะคือ IMDb เรตติ้งอยู่ที่ เก้ ก้าจุดห้า มันขนลุกจริงๆอ่ะดีใจมากๆพี่น้อง ยอดวิวเฉลี่ยที่หยุนเหอนะคะทะลุไปที่ ห้าสิบ ล้านวิว คือ ห้าสิบ ล้านวิวต่อตอน ในช่วงต้นเดือนกับการร่วมงานกับแบรนด์ทั้งแบบออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ ก็มียาสีฟันซากี้นะคะที่แบบนำทีมแบรนด์ต่างๆ เราดีใจมากด้วยจริงๆนะคะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ประสบความสำเร็จมากๆ โยคู่ก็รวยเละกันไปเลย ซีรีส์ตำนานจ้างไห่นะคะ ตอนนี้อย่างที่เราเห็นอยู่ค่ะก็ติด top three นะคะสำหรับ top สิบ ของดิสนีย์ฮ่องกงสำหรับการ on air ที่ฮ่องกงอย่างที่เราทราบกัน หลังจากที่ ที วี บี นะออกอากาศตำนานจ้างไห่นี่ก็ทำให้หลายๆคนนะคะยังไม่เคยดูเรื่องนี้มาก่อนเนี่ยก็ได้หันมาดู ถือว่าปังมากจริงๆนะคะ ตอนนี้ซีรีส์ของเซียวจ้าน เราดีใจมากด้วยจริงๆค่ะว่าไม่รู้จะพูดยังไงแล้วมันมันปลื้มจริงๆอ่ะเราเฝ้ารอคอยการประสบความสำเร็จแบบสุดๆแบบนี้ของจ้านเกอมาแล้วเพราะว่าจ้านเกอแบบตั้งใจมากๆอ่ะสำหรับซีรีส์แต่ละเรื่องทำการบ้านหนักมากแบบตั้งใจมุ่งมั่นมากๆขอบคุณที่มีบทที่ดีๆแบบนี้มาถึงมือของเซียวจ้านสักทีหนึ่งเอาละค่ะวันนี้วัมก็มาแซวนะคะเซียวจ้านกับหวังอี้ป๋อแล้วก็มาทักทายคุณยายคุณแม่คุณป้านะคะคิดถึงทุกคนมากๆค่ะและขอบคุณมากๆสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะขอบคุณสำหรับพี่ๆนะคะที่ส่ง Super Thanks ขอบคุณสำหรับพี่ๆที่ส่งของขวัญมาให้แบบน่ารักทุกคนเลยนะคะขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกคนอย่างมากล้นนะคะสำหรับค่ำคืนนี้สวัสดีค่ะ